กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับอ่ะครับช่วงแรงๆครับทางแอดวิไลเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่สี่สิบครับ อ่ะตอนนี้เดินทางมาถึงวัดปู่สี่สิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อพา เอฟ ซี ทางช่องครับมาติดตามครับตัวเลขแนวทางกับ ต่องวดครับประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะแนวทางตัวเลขของปู่สี่สิบว่าสิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องกัน อ่ะ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทางแอดวิไลครับ ได้มีกำลังแรงใจครับเสาะหาแนวทางตัวเลขจากสำนักต่างๆครับมาฝากมาตอนกัน เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปการนมัสการปู่สี่สิบพร้อมๆกัน พร้อมครับตัวเลขแนวทางครับ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าปู่สิได้ตัวใดฝากตอนกันครับ
กราบนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการครับปู่
เรียนพร
ครับปู่ พา เอฟ ซี มาตามต่องวดครับปู่ สิบเจ็ด มกราคมปู่
สิบเจ็ด
ครับปู่
เอฟ ซี ว่าอยากให้ปู่
งวดแรกของปี
วิเคราะห์เบิ่งให้คักๆแน่ว่าซั่นปู่เอาแข็งๆว่าซั่น
เขาจะเอาน้ำมาฝากให้เขาเจ้า
ค่ะปู่
นี่มันจะเป็นอะไรแต่ห้องวิเคราะห์ดี
อืม
ปาดปู่ มาไล่ทำทายแถวบ้านปู่
สถิติ สถิติ
<laughs> สถิติเด้อค่ะ เอฟซี
สถิติสถิติ นี่งวดที่แล้วนี่ เฮาเฮาให้เลขวิ่งสี่กับหกมันบ่
ค่ะ
นี่ล่ะเฉพาะสิบหน่วยนะ
ค่ะ
ตัวนี้
ปู่หันอีกเหลี่ยมหนึ่งได้บ่ปู่
ใช่
อืมครับปู่
นี่
อ่า เอฟ ซี ที่ได้เห็นนะปู่
เอา
อันนี้ของปีหกหก
ที่ผ่านมานะปู่
ของปีหกหกเนาะปู่เนาะ
แม่นของปีผ่านมา
ย้อนให้ เอฟ ซี เบิ่ง
แม่น
เอาสถิติ
เฮา เฮาเฮาปล่อยเลข วิ่ง นี่วิ่งเป็นวิ่ง หกกับสี่มาตัวหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นงวดที่สามสิบห้า
เป็นบนอย่างเดียวมาปู่
บนอันนี้บนอย่างเดียวได้นี่
ค่ะ
อืมแนวทางของบน
อันนี้จะเป็นหลักหน่วย
อ๋อ ค่ะ
นี่หลักหน่วยหลักหน่วย
อ๋อค่ะ
บางงวดก็มีสามตัวสิ
บางงวดก็ได้สามบางงวดก็ได้สอง
นี่นี่มันจะมี มีแต่สอง
อ๋อส่วนมากสองหลายกว่า
งานสามมีสองปีกายมีอยู่สองวัด
ค่ะ
ไม่แค่
มีงวดหนึ่งเก่า
ค่ะ
อันนี้คือเหล็กวิ่งมันวิ่งเฉพาะสิบหน่วย
อ๋อค่ะ
งวดนี้งวดใดมันบ่ซ้นกันมันจะออกมันสิ
ค่ะ
สามหนึ่งหนึ่งเก้าสิมาตัว ตัวนี้เป็นหลักหน่วยเป็นได้ห้ากับหกสิโอ้ยห้ากับเจ็ดสิ
ค่ะ
ครับ
ขันบ่ซ้นกัน มันก็จับคู่กันออกนี่ตัวนี้สิเป็นหลักสิบทันที
ค่ะ
เลขวิ่งตัวนี้ มันก็ออกหนึ่งเจ็ด งวดนี้ให้กัน มันออก ศูนย์เจ็ดมา
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เก้าหนึ่งเก้าศูนย์มาตัว
อืม
ตัวนี้หกกับเจ็ดจังซี่นะ
ค่ะ
มาตัวหนึ่งอันนี้หลักหน่วย
เอามาจับใส่กัน
แมนเฮาก็ยิ่งใส่กันเลย
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดจังซี่ไปเลยนี่
ตำแหน่งหลังที่ปู่เขียนไว้นี่คือเป็นตำแหน่งที่มันชนกัน ชนแล้วมาบ่ปู่
แมน ชนแล้วมา นี่คือคืองวดนี่
อ๋อ
ชนหนึ่งกับเก้านี่มันออกหนึ่งหนึ่งมาสิบหน่วยมันนี่เพราะว่าเฮา
ค่ะปู่
ฟันหลักหน่วยเลยแต่มันชนกัน
ค่ะ
นี่ตัวนี้สี่สองสามสิ ตัวนี้ หกกับหกกับสองสินะ
ครับ
ค่ะ
ส้นสองเงินมาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขามาว่างหลักหน่วยเลยสิ
สองมา
มันจะออกห้าสองสิ
อืม
ตัวนี้สองกับสามชนที่สาม
อืม
เนี่ย
ออกเจ็ดสาม
แมนนี่คือหลักหน่วย กันบ่ส้นก็จับคู่หน่วย
แห่งว่าชนเป็นออกเลยนะปู่เนาะ
ศูนย์เจ็ด แมน บ่ส้นก็ยังออกอยู่
อืม
บ่ชนก็ออกก็
ครับแม่น
นี่
คือมันมันสิกอด
บ่ส้นในในในหนอตัว
มันสิกลับคู่กันมาอ๋อ
แมนตัวนี้สิเป็นหลักสิบทันทีเลยนี่ตัวนี้
ค่ะ
นี่คืองวดที่มันบ่ส้นกันนี่ หนึ่งเก้าศูนย์มาตัวนี่ตัวนี้หกกับเจ็ดหลักหน่วย
ค่ะ
จับเลยนี่มันจะเป็นสามสองหกหกคู่ตรงๆไปเลยจังซี่นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่มีงวดนี้ละมันจะมี มันมันมันบ่ส้นมันมา
ค่ะ
อันนี้สามหนึ่งศูนย์ มันออกศูนย์หนึ่งเก้ามันมาตัวนี้มันมี ห้าหกเก้าหลักหน่วย นี่สามสามเก้าตรงๆนะมีงวดเดียวเนี่ยลายมันออกหนึ่งเก้า
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งเก้าทันทีเลย
นอกหันก็มาส้นตัวเดียว ชนสามออกที่ศูนย์สามชนสองออกที่เจ็ดสองชนสองออกที่เจ็ดสองใช่ไหม ชนห้าออกที่
ค่ะ
แบบนี้เลย นี่ ตัวนี้บ่ส้นเนี่ยมานี่
ค่ะ
นี่กันบ่ส้นมันสิยิ่งกันทั้งสิ้นเลยตัวนี้สิเป็นหลักสิบทันที
อ๋อค่ะบ่ชนคือยิงกัน
แม่นงวดที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบ เก้านี่ตัวนี้ มันสิมันสิยิ่งกันออกทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
สามสองหกหกคู่ตรงๆไปเลย
ค่ะปู่
นี่งวดก่อน หลักหน่วยได้ตัวเดียว
ได้สี่
ได้สี่
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็น มาสิบหน่วย
วิ่ง มาหกกับสี่
วิ่ง หกกับสี่ชนกันที่สี่เห็นมา
ค่ะ
นี่สี่ตัวเดียวออกสี่สี่
ออกสี่สี่งวดนี้เด้ปู่
มาในเฮาเล่มมาฟันนี่สิละหกสี่ไปเลยเห็นไหม
อ๋อ
งวดที่แล้วเฮาเอาจังซี่
บาดมันผันออกสี่สี่
หก สี่เองสิไหม
ค่ะ
สี่สี่เองสิไหม
อืม
นั่นล่ะ
ออกสี่สี่ งวดนี้
เลขวิ่งนี่ก็เดินดีเด้ก็ดังงวดนี่ หนึ่งเก้าห้ามาตัวบ่
ค่ะ
ออกเก้าห้าหนึ่งคนน่ะ
มานำกันได้
แมน มานำกันได้นี่ศูนย์กับหนึ่งมันก็ออกห้าหนึ่งสิไหม
ครับ
ค่ะ
นี่ งวดนี้ศูนย์แปดเก้ามันออกเก้าเก้าศูนย์ก็มานำกันได้เลย
อ๋อมานำกันเก้าศูนย์มานำกัน
แมนตัวหลักหน่วยคือเจ็ดกับศูนย์ใช่ไหม
อ๋อ ชนศูนย์
ตัวนี้เก้าเจ็ดห้า มาหนึ่งตัวสิบหน่วยบนเลยตัวนี้ เจ็ดกับแปดเห็นบ่มันออกเก้า
ชนเจ็ด
เจ็ด ชนเจ็ด เฮาก็มัน
อืม
อืมคือชนชนเป็นออกตัวนี้
งวดห้าเจ็ดเนี่ยมันมันอยากหลายตัวในจังนั้นมันส้นกันนี่สี่กับเจ็ดส้นนี่สี่กับเจ็ดมันบ่
ค่ะ
นี่ล่ะมันออกเจ็ดห้าเจ็ด
อืมแต่ก็มา
เฮาว่างหลักหน่วยงวดที่แล้วก็
สี่
สี่หลักหน่วยตัวเดียว
งวดนี้เด้ปู่
แต่ว่าเฮาวิ่งตัวนี้งวดนี้นี่
เอาเอาปากกามา
เฮาวิ่งสิบหน่วย
วิ่งสิบหน่วยนี่มี
สามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้า
แม่นเฉพาะสิบหน่วย
ค่ะ
ตัวนี้จะสถิติอยู่ที่สางวดที่สามสิบหก
ค่ะ
ตัวหลักหน่วยจะเป็นงวดที่ยี่สิบสี่
หลักหน่วยคือสี่กับเจ็ด
แม่น
บ่ชนได้บัตรปูงวดนี่
บ่ส้น นี่
บ่ชนนี่เฮ็ดจังไดบัตรจับใส่กันโลด
บ่ส้นก็จับเอาตัวนี้เป็นหลักสิบเลยนี่เขาเน้นเป็นหลักสิบก็ยังทุกทุกงวดที่ผ่านมานี่
อ๋อ ก็สิเป็น
ถ้าจับเป็นชุดเต็มมันก็จะได้แค่
หกคู่
หกคู่นี่แหละปู่
หกคู่ตรง
บ่มีหลอดคันซื้อหก
อืม
ๆแม่น
คู่
แม่น มันจะเป็นทัน
อ
หืกคู่เลยเนาะปูเนาะ
มง่ายๆนะครับเอฟ ซี นี่เอาปูวิเคราะห์แนวทางให้เบิ่งครับ เอฟ ซี การเบิ่งคลิปอย่าเลื่อนผ่านนะครับ ฟังปูวิเคราะห์ แล้ว เอฟ ซี สิเข้าใจในแนวทางตัวเลขนะครับ เพราะว่าปูสี่สิบ ปู
งวดก่อนเฮาไปเบือนใส่ตะล็อกที่มันเดินดีๆแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
งวดที่หกสิบแปด
อันนี้เป็นบนเนาะปูเนาะบนอย่างเดียวเนาะ
แม่น บนอย่างเดียวบนตรงๆนะ
ค่ะ
สามหนึ่งห้านี่ยืนแล้วเนาะปู
ให้ให้ซื้อโตตรงพร้อมเนาะปูเนาะบ่กลับพร้อม
แม่น มันมันสิมาเป็นตัวนี้นี่มันจะเป็นจังซี่
อ่านั่นปู
ค่ะ
เดินดี
ตัดออกมาแล้ว
อ่าปูเฮ็ดให้แล้ว
เนี่ย มันจะเป็นหกคู่ตรงๆจาก
อ่าครับ
หกคู่ตรงๆไม่ต้องกลับ
ตัวนี้ คือมันบ่มีตัวซ่อนนะเฮาเอาตัวนี้เป็นหลักหน่วยคือเก่ามันนี่
ค่ะปู ค่ะ
ครับ
มันบ่ซ้อนกับ หลักบ่ซ้อนกับเลขวิ่ง สิบหน่วยบนเนี่ยเฮาก็จับคู่กันออกเลย
ค่ะ
ตัวนี้หลักหน่วยปักหลักหน่วยนะ
ครับ ปูกันระบายอ่ะอธิบายละเอียดแล้วครับเอฟ
แม่น
ซี สามหนึ่งห้ามาสิบ สี่กับเจ็ดมาหน่วยมันก็ง่ายๆนะครับ
แม่น
เอฟ ซี
เฮาสรุปแบบนั้นเลย
หกคู่ บ่บ่ผ่านบ่ปู
นี่ล่ะสถิติมัน
ค่ะ สถิติมีให้เห็นหลักสิบนี่
แม่น
เดินมาสามสิบหกงวด
แม่น
หลักหน่วยเดินมายี่สิบสี่งวดติด
ครับ
แม่น
เพราะว่าแนวทางของปูสี่สิบ
เพราะว่าหลักหน่วยหลักหน่วยสองตัว
มีแต่ออกตรงๆเนาะปูบ่ออกตัวกลับจักเที่ย
ค่ะ
เอฟ ซีเพราะว่าปูยืนหลักให้คักแล้ว
แม่นตรงๆ เขาบ่ซ้นกันตัวนี้สิเป็นหลักสิบทันทีนี่
ค่ะ
กันซ้นกันย่ำใดชนแล้วมาหลักหน่วยเลย
ค่ะ
โอ้ครับง่าย
มัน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 เป็นสูตรอัศจรรย์อยู่เด้
ๆครับ
สูตรตัวนี้
อืม โอ้สถิติยาวเหยียดเนาะปู
งวดที่เจ็ดห้าเจ็ดนี่ เฮาเอาสี่กับเจ็ดมันมาเฮาก็เลยมาจับสามเจ็ดสี่เจ็ด
ครับ
ปกติมันมีสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแต่ว่าเฮาบ่เอาห้าเจ็ดนะบ่ถึงห้าเจ็ดนะ
ค่ะ
อันละ
เอาครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ เอฟ ซี ปูจับคู่ให้แล้ว ตรงๆไม่ต้องกลับแมนครับ
ล็อกใหญ่เลย
เออบ่ถือว่าหลายได้ปู
ล็อกใหญ่ๆมีอยู่หกคู่ตรง
บ่เน้นบ่ปู่บ่มีตัวเน้นบ่ปู่
เพราะ เพราะว่า
ๆยังมาได้เน้น
ยังบ่นี่
เอาบ่มีในใจเนี่ยบ่ปู่
เพราะว่าหกชุดนี้บ่เคยออกตัวกลับนะครับเอฟซี
แมนออกตัวตรง
ตรงอย่างเดียว
ปีหกหกยังไม่หลุดเด้
ค่ะ
นี่
อ่ะปู่ว่าบ่ทันละเน้น
อันนี้เป็นงวดแรกของปีหกเจ็ด
ครับใน
ค่ะ
นั่นแหละ
ศักราชใหม่
แมน
สิมานบ่เนาะปู่เนาะลุ้นกัน
เฮาอัด เฮาเฮาจะมันใส่
ปีหกเจ็ดบ่เนาะ
ปีใหม่ แมน
ครับ
ปู่เนาะ
ต้นปี
ปูจับให้หกชุดครับหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามสี่สามเจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ดงามอยู่ที่ปูผมว่า
เป็นงวดแรก แมน
โอ้ยบ่หลายดอกปู ปูหกคู่หนึ่ง
สิบสี่นี่คือบ่ปู่
คือ
คือ
แมนมันจะเด่นหนึ่งหลักสิบจังซี่แหม
อืม
หนึ่งมันจะไม่แห้งจังซี่แหม
เดี๋ยวนี้หนึ่งมาแห้งบ่ปู่
แมนหนึ่งไม่แห้งหลักสิบ
ถ้าวิ่งตัวเดียวเลยปู่วิ่งบน วิ่งตัวเดียวเลย
วิ่งตัวเดียววิ่งไม่ได้นี่
วิ่งไม่ได้
แมนเฮาบ่ต้องไปวิ่งมันยาก
ครับปู
ซื้อหกคู่โลด
ซื้อหกคู่ตรงๆนี้ได้เลย
ค่ะ
คือบ่พลาดชั่วพร้อม
แมน นี่ตัวนี้ก็หกคู่ได้เห็นบ่
ค่ะ
เนี่ยสามหนึ่งเก้านี่มาจับคู่กับห้าเจ็ดซื้อนี่มันออกหนึ่งเจ็ดเห็นบ่นี่
ค่ะ อืม
นี่นี่
คือซื้อ
เป็นทั้งที่เราเฮามีตัวใดเฮากะพิจารณาผู้ใดซื้อน้อยได้น้อยผู้ใดซื้อหลายได้หลาย
เอาผู้ใดซื้อหน่อยได้หน่อยไผซื้อหลายได้หลายว่าซั่นปู่ว่าหกคู่แขนๆ
<laughs> นี่ นี่คืองวดที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่เห็นบ่นี่
ค่ะ
ครับปู
มันบ่ส้นนี่นี่เฮาสิว่างลักนี่เป็นหลักสิบ
บ่ส้นบ่ส้นนี่จับคู่ออกเลย
แม่นนี่มันจะพูดบ่
ค่ะไม่ชนคือออก
มันจะมีอยู่หกคู่หกคู่หกคู่นี่เห็นบ่นี่ละ
ไผซื้อหน่อยได้หน่อยไผซื้อหลายได้หลายปู่ว่า
แม่นงวดปีหกเจ็ดนี่
ชัดเจนหกคู่ แต่ว่าปู่ว่าหนึ่งนี่เป็นตามาติดหนึ่งหนึ่งเด่นหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนี่ระวังนะคะหาเป็นแนวทางด้วยค่ะเด้อมักชอบติดตามกันค่ะบ่มักปล่อย
แม่น
ครับเอาถ้าไผเป็น
ผ่านนะคะเนาะ
เอฟ ซีประจำปูสี่ศูนย์
แม่น ให้ ให้เป็นแนวทาง
ครับ
ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะมัก
ถ้ามาก็คือมาตัวตรง
แม่นมาตัวตรงเลย
ก็ต้อง
บ่บ่ต้อง
ครับปู
ซื้อก็ต้องกลับเนาะปูเนาะมันเบิดเปลียงเงิน
กลับเห็นไหม บ่ต้องกลับมันเปลืองตังค์
<laughs> อ่าเป็นแนวทางค่ะ
ไม่ต้องกลับมันจะเป็นตรงๆ
เอาครับตัวเด่นหน้าทาง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องกัน เพื่อมีโชคมีลาภใส่ปีพ่อสอใหม่เนาะปู
แม่น
ครับ
ต้นปี
ครับปู
โศกต้นปี
ครับสาธุครับปู
สาธุค่ะ
เจริญพร